สวัสดีค่ะ วันนี้มาสอนแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป ห้า เรื่องร้อยละ คำแนะนำนักเรียนควรทำไปเรียนไป ไม่ควรลอกอย่างเดียวนะคะ ก่อนไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปดูกันต่อที่ข้อสามใหญ่นะคะ ให้เขียนนะคะรูปนะคะ อ่ะให้เขียนในรูปร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะอ้าวโอเค มาดูข้อแรกเลย เขาบอกว่า ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะคะ ครูบอกไปแล้วว่าถ้า ยี่สิบส่วนร้อยเนี่ยเราเทียบกับหนึ่งร้อยใช่ไหม แปลว่า ยี่สิบส่วนร้อยก็คือร้อยละ ยี่สิบ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ แบบฝึกหัดนี้ง่ายมากเนาะไปดูที่ข้อสองนะคะ แปดสิบส่วนร้อยคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะอ่ะเราก็ทำทำนองนี้นะคะอ่ะถ้าเป็นส่วนร้อยอยู่แล้วเราตอบได้เลยเนาะหกสิบสี่ส่วนร้อยคิดเป็นร้อยละหกสิบสี่หรือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะข้อสี่นะคะสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยคิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดหรือว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ข้อห้านะคะ สามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคิดเป็นร้อยละสามสิบห้าหรือว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อหกนะคะ เจ็ดสิบสองส่วนหนึ่งร้อยคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองหรือว่า เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะไปข้อเจ็ดค่ะ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อยคิดเป็นร้อยละเจ็ดหรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ข้อแปดนะคะ สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยคิดเป็นร้อยละสิบแปดหรือว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะไปดูต่อข้อเก้านะคะสามส่วนหนึ่งร้อยคิดเป็นร้อยละ สามหรือว่า สามเปอร์เซ็นต์นะคะข้อสุดท้าย เก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยคิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้าหรือว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะโอ้โหแบบฝึกหัดนี้ ง่ายมากนะคะ โอเคก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับข้อสามใหญ่ไปดูต่อที่ข้อสี่ใหญ่นะคะให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนข้อแรกเลย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์บอกแล้วนะคะถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละต้องเทียบกับส่วนร้อยเสมอนะคะเพราะฉะนั้น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือ สี่สิบสองส่วน หนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ ข้อสองนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ก็คือแปดส่วนหนึ่งร้อยนะคะ ข้อสาม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือห้าสิบห้าส่วน หนึ่งร้อยข้อหกนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ก็คือหกส่วน หนึ่งร้อยข้อห้า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือเจ็ดสิบเก้าส่วน หนึ่งร้อยนะคะข้อหกนะคะแปดสิบห้าร้อยละแปดสิบห้าเห็นไหมมีคำว่าร้อยละนะคะก็เทียบกับส่วนร้อยเหมือนเดิมนะคะร้อยละแปดสิบห้าจึงได้แปดสิบห้าส่วน หนึ่งร้อยนะคะร้อยละสามสิบเจ็ดก็คือสามสิบเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยนะคะร้อยละสองคือสองส่วน หนึ่งร้อยนะคะอ่ะไปต่อข้อเก้ากับข้อสิบนะคะร้อยละยี่สิบเอ็ดนะคะก็คือยี่สิบเอ็ดส่วน หนึ่งร้อยนะคะร้อยละเก้าสิบห้าคือเก้าสิบห้าส่วน หนึ่งร้อยนะคะอ่ะก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้เนาะอย่าลืมนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ